ค่ะพัดก็พาทุกคนมาเที่ยวเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ที่สวนสุขภาพกลางใจเมืองฉะเชิงเทราค่ะ เมื่อวานนะคะเราก็ไปที่โรงงานมักกะสันนะคะ วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาที่ สวนสุขภาพนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เขาก็จัดงานใหญ่โตมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะขนหัวลุกขนาดไหนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันค่ะ
Make you bouncy.
เข้ามาก็เจอผีไทยเลยนะคะ สวมชฎาค่ะ โอ้ น่ากลัวมากค่ะทุกคน เมื่อกี้เพื่อนๆได้ยินเสียงกรี๊ดไหมคะ ก็เขาจะเอาเป็นคล้ายๆจำลองเป็นศพ ผ้าห่อศพนะคะ มีโครงกระดูกแขวนไว้บนต้นไม้นะคะ แล้วคนเดินผ่านเขาก็จะปล่อยสลิงทิ้งลงมาเลยค่ะ คนก็จะกรี๊ดตกใจกันนะคะ ก็ ชวนให้ตื่นเต้นดีนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนบ้านแม่นาคนะคะ ผีแม่นาคพระโขนงค่ะทุกคน คนก็จะมาถ่ายรูปกับแม่นาคพระโขนงกันเต็มเลยนะคะ อันนี้ผีสาวสวยฝรั่งนะคะ พัดก็ขอเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยชนพี่ อุ้ยชน
อันนี้ผีตายท้องกลมนะคะ อุ้ยน่ากลัวค่ะ ชวนขนลุกนะคะ ยืนตายท้องกลมอยู่ค่ะ ส่ายไปส่ายมาใหญ่เลยนะคะ คุณบอยถ้าจะชอบหัวกะโหลกนะคะ น่ารักดีค่ะทุกคน
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ถือว่าเขาจัดงานดีมากๆเลยนะคะ มีมุมนะคะ เป็นพ็อปไว้ให้เราถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ จำลองมีผีนานาชาติเลยนะคะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นผีไทย ผีฝรั่ง ผีจีนนะคะ มีหมดเลยค่ะ เรามีทำเป็นหลุมศพนะคะ สุสานค่ะ แล้วก็ผีต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถือว่าเขาจัดงานได้ใหญ่แล้วก็ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เด็กๆเยอะมากเลยนะคะ หลายๆคนก็พาลูกหลานนะคะ แต่งตัวเป็นน่ารักๆนะคะ เป็นผีนะคะ มาถ่ายรูปค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆก็ดูสนุกสนานมากเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศกิมมิคที่น่ารักมากๆ แล้วก็ชวนขนหัวลุกไปในตัวนะคะ ตรงนี้ก็จำลองเป็นโกดังเก็บศพนะคะ โอ้ น่ากลัวมากค่ะ มีจำลองเป็นศพนะคะ อยู่ในโลงด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีหมอผีด้วยนะคะ กำลังนั่งทำพิธีอยู่เลยค่ะ ตรงนี้มีผีท่านเจ้าคุณด้วยนะคะ แล้วก็ผีตัวนี้ก็น่ากลัวดีนะคะ แล้วก็มีผีแม่นาคด้วยนะคะ กำลังอุ้มลูกนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นการนอนกับผีนะคะ ก็คือจะมีรถกู้ภัยนะคะของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ เอ่อ รถกู้ภัยนะคะ คันนี้เคยรับศพมาแล้วนะคะ มากกว่าพันศพค่ะ ก็ให้สำหรับคนที่กล้านะคะ ขึ้นไปนอนบนรถคันนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าใครนอนได้นะคะ ก็ได้เหรียญ เอ่อ ได้เป็นพระนะคะ หลวงพ่อโสธรกลับไปเลยนะคะ ให้เป็นของรางวัลนะคะ สำหรับผู้กล้านะคะ ค่ะ ก็ใครอยากท้าพิสูจน์นะคะ ก็ขึ้นไปนอนได้เลยค่ะตรงนี้มีผีเจ้าสาวด้วยนะคะ ค่ะ และตบท้ายนะคะ เขาก็มีเรื่องเล่า The Ghost หลอนๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
เลยละกัน
เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูค่ะเพื่อนๆ
เมื่อสัก
ว่าจะหลอนขนาดไหนนะคะ
ย้อนหลังกลับไปเนี่ยสักประมาณสิบเอ็ดปีนะครับ ผมเนี่ยทำธุรกิจ car care นะครับ แล้วผมก็มีคนงานเป็นเป็นคนต่างชาติ ขออนุญาตเรียกว่าต่างด้าวก็แล้วกันขออภัย ก็ก็มาทำงานกับผมแหละนะครับ ผม ผมเรียกเขาว่า ชื่อล่มเหมือนกับคุณล่มนะผมเรียกเขาผมเรียกเขาไอ้ล่มนะสนิทกัน ทีนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหนังกลางแปลง ผมก็เลยทำธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือ ธุรกิจหนังกลางแปลง มันมีทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ เวลาเราไปหนังกลางแปลงที่ท่านเคยเห็นในแบบสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็แบบว่า จอใหญ่ๆ เครื่องเสียงเยอะๆ อะไรแบบนั้นนั่นแหละครับ เหมือนเหมือนกันทุกทุกประการ แต่ว่าในแบบที่ผมทำเนี่ย ผมทำแบบ แบบรุ่นใหม่ด้วยคือทำย่อขนาดลงมา ซึ่งอาจจะใช้คนงานไม่เยอะรถขนไปคันเดียวปิกอัพคันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับ อ่าก็มีคนติดต่อมาเป็นคนรู้จักกันนะครับติดต่อมาบอกว่า จะให้ไปฉายหนังหน่อย นะครับฉายหนังกลางแปลงในงานศพ งานหนึ่ง นะครับสมมุติว่าสถานที่คือที่วัดวัดหนึ่งใกล้ๆกับ ตลาดบ้านใหม่ร้อยปี นะครับผมสมมุตินะครับ เป็นงานศพ ผมก็ไปเขาก็บอกว่าเอาเป็นชุดเล็กๆผมก็เลยไปสองคนกับร่มคนงาน ก็ไม่มีอะไรก็ไปตั้งแต่บ่ายไปก็ไปถึงก็ไปตั้งปรากฏว่า ศาลาสวดเนี่ยมันอยู่เป็นเหมือนกับว่านึกออกไหมฮะว่ามันจะเป็นเมนตรงกลางแล้วก็ศาลาสวดเนี่ยมันจะล้อมอย่างเนี้ยนะครับถ้าใครอาจจะเคย เคยไปที่ผมสมมุติเนี่ยก็จะจะเข้าใจ แล้วก็ที่เนี่ยมีคนพูดบ่อยๆเรื่องเรื่องเหตุการณ์ประหลาดประหลาดอยู่บ่อยๆแต่ผมเนี่ย โตมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยกลัวอะไรพวกนี้เท่าไหร่ผมผมไม่ค่อยกลัว แต่ถ้ารู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่แสดงว่ามันต้องมีไม่ได้เป็นคนมี sixth sense แต่ว่าเวลาผมรู้สึกอึดอัดแบบมันหายใจไม่ออกหรือมันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเนี่ยก็แสดงว่ามันต้องมีเรื่องประหลาดประหลาด กลับมาถึงเรื่องหนังกลางแปลงผมต่อผมก็ตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย อ่าผมเนี่ยก็ วันนั้นเนี่ยไอ้เมนเนี่ยมันจะมีน่าจะประมาณสักสี่ศาลาเนี่ยล้อมเมนอยู่นะครับ ผมก็ มันมีเมนเดียวคืองานนี้มันมีเมนแค่เมนเดียวไอ้ไม่ใช่เมนเดียวเป็นศาลาสวดศพแค่ศาลาเดียวศาลาอื่นเนี่ยไม่มีศพเลยนะครับ ผมก็เลยต่อต่อไฟนะครับต่อไฟกับศาลาที่สวดนี่แหละ นะครับก็ต่อก็เรียบร้อยตกตกเย็นเนี่ยประมาณสักสี่ห้าโมงผมก็เปิดเพลงทดสอบระบบทุกอย่างก็เรียบร้อยดีไม่ได้มีอะไรนะครับก็ มีคนที่ดูแลสถานที่ พี่สับปะเลอเขาก็บอกว่าโอเคนี่ตรงนี้ประมาณนั้นนู่นนี่และแกก็หายไป ถึงเวลาก็สวด สวด ประมาณทุ่มหนึ่ง ขั้นตอนของการสวดศพมันก็ไม่ได้นานมากนะครับก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็จบประมาณ ทุ่มครึ่ง ผู้คนเนี่ย มางานเนี่ยไม่เยอะเพราะว่าคนที่ตายเนี่ยเป็นวัยรุ่น แล้วก็เหมือนไม่ค่อยมีญาติประมาณนี้แหละ แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนคนไม่ใช่เพื่อนนะครับเป็นคนรู้จักติดต่อเอาไปช่วยงานประมาณนี้แหละเขาคงมีบุญคุณอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ก็จะใกล้เวลาฉาย คนเขาก็พอสวดศพเสร็จเนี่ย คนเขาก็รับของชำเขาเรียกอะไรนะของชำร่วยใช่ไหมนะนะแล้วเขาก็กลับกันเลยมันเหลือไม่เท่าไหร่ผมก็กำลังจะฉายหนังปรากฏว่า ไฟมันตัดเครื่องฉายมันไม่ติด ผมก็ทำยังไงดีมันคล้ายๆกับว่าไฟไม่พอ ผมก็เลยโทรหาพี่คนที่ดูแลหรือว่าพี่สับปะเลอบอก พี่ครับพี่อยู่ไหมผมต่อไฟไม่พอ แกก็บอกว่าเออเออเดี๋ยวออกไปออกไปธุระ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปต่อให้สักประมาณสักสองสามนาทีแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา แกก็หยิบสายสายเมนสายเมนคือสายไฟหลักนะครับ ไปให้เขาบอกเดี๋ยวจัดการให้แกก็เดินไปไหนสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าผมก็สารวนอยู่กับเครื่องฉายหนังแกก็ไปต่อไฟให้เรียบร้อยผมก็ไม่ได้อะไรแกก็ลงมาอ่ะผมอ่ะลองเปิดสวิตช์ดูปรากฏว่ามันก็ติดอ่ะก็เลยฉายกันไป ก็มีคนรอดูอยู่อีกสักสี่ห้าคนก็ฉายไปเรื่อยๆ ฉายไปน่าจะสัก สองเรื่องจบเรื่องแรกเจ้าภาพเนี่ยปิดศาลา เจ้าภาพปิดศาลาเจ้าภาพกลับเหลือแต่เพื่อนผม อีกสองสามคนนั่งดื่มสุรากันอยู่แล้วก็ตัวผมและก็ไอ้ล่มนั่งกันอยู่ประมาณตั้งสี่ห้าคน เจ้าภาพก็กลับไปเรียบร้อยผมก็ฉายไปเรื่อยพอฉายจบเสร็จ เพื่อนสามคนน่าจะเหลือสามคนสุดท้ายศาลาเนี่ยปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนสามคนก็เลยขอตัวกลับ บอกโอเคผมก็เหลืออยู่กับล่มสองคนอุปกรณ์ไม่ได้มากเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ผมเก็บได้ซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไร ผมก็เก็บอุปกรณ์ตรงนี้เก็บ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 จอเก็บอะไรเรียบร้อย จนถึงสุดท้ายนั่นก็คือเขาเรียกว่าไอ้ปลั๊กเมนกับสายเมน ผมก็ เฮ้ยมันต่อมาจากตรงไหนวะผมก็ไปสาวๆดู สายมันเนี่ย มันไปขึ้นต่อไว้อยู่บนเมนฮะ มันขึ้นไปบนเมน แล้วบนเมนคือมันมืดมากเลยแล้วผมก็คือ งามละสิทีนี้ คือไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกอึดอัดตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นไปลูกน้องเนี่ยล่มเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรล่มก็เก็บของอยู่ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรผมก็เอาสักกุไลอ่ะอุปกรณ์ชนิดหนึ่งในการไขไฟออกเพื่อที่จะไปไขออกผมก็เดินขึ้นไปไม่ได้เอาไฟฉายไปเพราะว่าไม่ได้เตรียมไป ผมก็ขึ้นไปเสร็จ มันไม่ได้อ่ะตรงเมนน่ะถ้าท่านไปท่านจะเห็นว่า รอบเมนตรงที่เขาตั้งข้างนอกเนี่ยมันไม่มีปลั๊กนะครับ คือมันอยู่ข้างในเลย มันต้องเดินผ่านเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นเมอ่า เขาเรียกว่าอะไรคัทเอาท์ใหญ่อ่ะ แล้วพี่สปลแกเข้าไปต่อไปผมก็ขึ้นไป ผมชะโงกเข้าไปเสร็จปุ๊บ ใจคอไม่ค่อยดีผมก็เลยถอยลงมาข้างล่าง ระหว่างนี้ล่มก็ยังเก็บของอยู่ผมก็เลยโทรไปหาพี่สปลบอกพี่โทรไปเพื่อที่จะให้แกเนี่ยแกเป็นคนลากสายเมนไปต่อ ผมก็จะให้แกเนี่ยกลับมาปลดให้ปรากฏว่าโทรไป ติดต่อไม่ได้ครับน่าจะปิดเครื่องนอนแล้วเป็นเวลาประมาณสักตีหนึ่งครึ่งกว่า งามละสิทำยังไงดีผมก็อ่ะ ใจดีสู้เสือก็ไปก็ขึ้นไปก็ผมก็เดินไปต๊อกต๊อกต๊อกไม่มีอะไรสบายใจสบายใจก็เดินแอบ ข้างขวาเข้าไป จังหวะที่ผมกำลังจะไข สายไฟ มันมีเสียงครับ เสียงดังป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 ัง เสียงมันเหมือนคนกำมืออย่างเงี้ยฮะแล้วทุบกับกำแพงปูนเมน เสียงมันดังมากดังตึ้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 ง ไม่ต้องถามว่าชั่วโมงนั้นผมทำอะไร สี่คูณร้อยเลยครับ ผมรีบวิ่งลงมาอย่างเร็ว แล้วก็ลงมาข้างล่าง ขออนุญาตใช้ความเป็นคนไม่ดี ผมไม่ได้บอกไอ้ล่มว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมลงมาเก็บของแทนล่มแล้วบอกว่าล่ม เอากุญแจเอาสักกุไลนี่ไปแล้วล่มนะขึ้นไปปลดไอ้สายเมนสายไฟนี่ให้หน่อย ล่มเนี่ยก็เป็นคนงานต่างด้าวพูดไทยผสมอะไรประมาณอย่างนี้แหละ ล่มก็ถือได้ครับให้ประมาณผมให้เขาเรียกว่าผมเฮีย แต่ภาษาไทยมันออกไปบนจีนๆนิดๆนะเฮียเนี่ยนะ อ่ะล่มก็ถือกุญแจขึ้นไปก็ไปถึงไอ้ล่มขึ้นไปผมก็ไม่ได้มองอะไร แต่ใจผมมาเสียอยู่ข้างล่าง สักไอ้ล่มมันขึ้นไปมันยังไม่ทันได้ มันยังไม่ทันได้เข้าไปเลยมั้งครับ ผมมันไม่ได้ยินแต่สิ่งที่ผมเห็นคือไอ้ล่มมันวิ่งลงมาสวนวิ่งลงมาเลย ทำยังไงดีลงมาเสร็จ เราก็ถามว่าล่มมีอะไร บอกเฮียครับผมได้ยินเสียงตึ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 ง ผมไม่กล้าขึ้นไป มันก็หน้าตาเหลอหลาเลยผมก็ชิบหายแล้วขออภัยทำยังไงดีเพราะว่ามันเป็นสายเมนมันเส้นใหญ่มันเอามันไม่เอากลับไม่ได้ เราก็โอเคเอาอย่างนี้ เราต้องรักกันแล้วล่ะทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา ไอ้ล่มมึงกับกูเดินขึ้นไปด้วยกันผมก็ ไม่เอาสักกุไลขึ้นไปถ้าคนที่ทำเครื่องไฟอยู่จะเข้าใจว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่การตัดไฟได้เร็วที่สุดก็คือ ครีม คือเราไม่ต้องปลดออกคือตัดออกเลย ตัดออกทีละเส้นแล้วก็คือต้นขั้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเจ้าของสถานที่เขามาปลดออกวันหลังก็ประมาณนั้นผมก็ขึ้นไปกับล่ม ก็ใช้ ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องก็เดินเข้าไป ยอมรับว่าวันนั้นเป็นอะไรที่กดดันแล้วก็เครียดมากแล้วก็อึดอัดมากก็จับมือกับไอ้ล่ม ล่มนี่คือมือไม้สั่นเลยแต่ผมเนี่ยในฐานะเป็นลูกพี่ ก็เลย ต้องใจดีสู้เสือ ผมไปถึงผมก็เดินกันเข้าไป ทีนี้มันไม่มีเสียงอะไรครับ ผมก็ตัดตัดทีละเส้นก่อนตัดเส้นมีไฟก่อนตัดหนึ่ง สอง ก็เดินออกมาไม่มีอะไรครับก็ช่วยกันสาวมาแล้วก็แบบไม่ไม่ได้หันหลังให้เมนนะนึกไหมครับเป็นการ ถอยหลังเพื่อให้ตัวยังเห็นหน้าเมนอยู่ ที่ที่ปากประตูที่เขาใส่โลงศพเข้าไปนะก็ถอยหลัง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  เสร็จล่มเป็นคนสาวผมก็ค่อยๆถอยค่อยๆถอยมันก็จะมีทางลงสามทางนึกออกไหมฮะ ก็ของเราก็ต้องลงทางซ้าย พอถึงบันไดซ้าย เสียงเดิมเลยครับมันดังตึ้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 ง ผมก็ไม่ ทั้งกับร่มมันก็เลยรีบลงมา รีบลงมาแล้วก็รีบเก็บของกลับ รีบลงมารีบเก็บของกลับ เรื่องนี้ผมก็กลับมาตอนเช้าก็กลับมาถึงก็ไม่ได้พูดไม่ได้เล่าอะไรกับใคร
ค่ะสำหรับงานฮาโลวีนหลอนๆที่ฉะเชิงเทรานะคะ
เหลือสองตัวเลยวันนี้
พัดก็นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
รักพจน์
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน